แมนยูยืนยันไม่จ่ายเกิน 60 ล้านปอนด์ในการล่าฮอยลุนด์ เดอะเทเลกราฟรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ยื่นข้อเสนอมากกว่า 60 ล้านปอนด์ในการคว้าตัวราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าคนเก่งของอตาลันตา แมนยูไนเต็ดอยากได้กองหน้ารายใหม่ และฮอยลุนด์กลายเป็นเป้าหมายหลักในเวลานี้ หลังถอนตัวจากแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 100 ล้านปอนด์ ทีมของเอริกเทนแฮกได้พูดคุยกับอตาลันตามาหลายสัปดาห์แล้ว และเป็นที่เข้าใจกันว่าจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ปีศาจแดงยืนยันว่าจะไม่ใช้เงินเกิน 60 ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวฮอยลุนด์ซึ่งย้ายมาจากสโตร์มกราซด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ก่อนและทำไปได้ 9 ประตูในเซเรียอาในฤดูกาลที่แล้ว อตาลันตาประเมินค่าตัวกองหน้าคนเก่งของพวกเขาสูงถึง 86 ล้านปอนด์ ซึ่งเกินกว่าที่แมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะจ่ายไว้ เรดเดวิลจะขายนักเตะบางรายออกไปหลังจากที่ทุ่มไปแล้ว 110 ล้านปอนด์กับการคว้าตัวเมสันเมาท์ และผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างโอนาน่า แมนยูไนเต็ดยังคงให้ความสนใจในตัวแรนดันโคโลมูอานีกองหน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งเชื่อว่าเป็นทางเลือกเสริมในกรณีพลาดได้ตัวฮอยลุนด์ ตอนนี้ตำแหน่งที่ต้องการคงจะครบแล้วขาดแต่ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเท่านั้น แฟนแมนยูมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเม้นมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ หากชื่นชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ